Bangkok กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
สวยมาก มีคำถามใช่ไหมคะพี่ชมนี่ใคร แฟรี่เองค่ะแฟรี่เองค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้แฟรี่และรายการ Bangkok Gossip ก็สิบกระซิบ มาอยู่ที่ห้างสยามพารากอนแห่งนี้กับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่จากลาเนชนั่นเองค่ะเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ที่มาในงานนะคะ แต่ละนางนั้นสวยจริงอะไรจริง แต่อยากจะรู้นะคะว่าชีวิตจริงเนี่ยบ้ายอหรือเปล่า ส่วนตัวแฟรี่เนอร์ค่ะ เรื่องบ้ายอสุดๆค่ะ ดูสิคะ สวยจังเลยอ่ะ ลูกใครก็ไม่รู้ทำไมสวยขนาดนี้ ดูดีด้วยดูตายแล้วยิ่งใกล้ยิ่งสวย
ว้าสวยค่ะสวยละอะอวยนางหน่อยละแต่นอกจากนางจะบ้ายอแล้วล่ะไฮโซในงานของเราล่ะครับอาจจะบ้ายอตามนางบ้างหรือเปล่าล่ะไหนดูสิ
พี่เปิ้ลค่ะพี่เปิ้ลสวยมาก สวยมันนางฟ้าเทพธิดาบนสวรรค์ที่ลงมาอยู่บนโลกมนุษย์พี่สวยมากจริง ปกติเป็นคนบ้ายอบ้ายอไหมคะ
เธอคือลอยแล้วค่ะเนี่ย ช่วยดึงไว้หน่อยนะคะ
เวลามีคนชมว่าสวย มีคนมาชมเราแล้วมันทำให้จิตใจเราเป็นยังไงบ้างคะ
เราก็กระชุ่มกระชวย
เอาอย่างนี้ดีกว่า ไปหาว่าแล้วว่าเรื่อง
โถมัวแต่สวยแล้วจนสมองเนี่ยไปหมดแล้ว
คือบางทีก็เบื่อค่ะ มีแต่คนชมว่าสวยชมว่าสวยตลอดค่ะไม่ได้บ้ายอนะคะ ไม่เชื่อถามคนอื่นดูก็ได้ค่ะ สวยไหมคะ เห็นไหม สวยไหมคะ แจ้งไปในวอลเลยค่ะว่าสวยมาก
แล้วถ้าเป็นไฮโซคนสวยล่ะครับแล้วเวลาถูกชมเนี่ยอาจจะออกอาการกันอย่างไร
งั้นวันนี้เวลาคนมาชมเราว่าสวยเนี่ยทำหน้ายังไงใส่เขาคะ
ก็ยิ้มแล้วก็ขอบคุณค่ะ
อ่ะเอานะคะเอานะคะ คุณอุ้มสวยมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> อย่างวันเนี้ยใช่ป่ะพี่ก็แบบแต่งตัวแบบว่าขับเจ็บขับสีผิวมากสวยสวย
ขอบคุณค่ะ เวลามีคนมาชมเรารู้สึกไงบ้าง
ก็เอาลึกๆหรือเอาที่แสดงออกคะที่แสดงออกก็แบบไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
แต่ในใจพูดว่า
อุ้ยจริงเหรออุ้ยจริงเหรอ
แหมอย่างนี้สินะที่เขาเรียกว่าบ้ายอตัวจริง แต่จะแอบชมใครแล้วก็ต้องทำให้มันเนียนล่ะมิฉะนั้นแล้วอาจจะโดนจับโป๊ะได้แบบนี้
สวัสดีค่ะพี่หญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หญิงสวยตลอดอ่ะ เป็นคนที่แบบว่าเจอกี่ทีก็หน้าเด็กตลอดเวลา
เมา อ๋อฮะ
มีคนชมแบบนี้บ่อยไหมคะ
ก็มีคนทักบ้างต้องบอกอย่างนี้เราต้องอย่าให้การเวลาพรากเราไป เราต้องรู้จักการกินเด็ก
กินเด็ก
เอ้ยไม่ใช่
ตายแล้วพูดแล้วหิวขึ้นมาเลย ปกติเป็นคนบ้ายอไหมคะพี่คะ
โอ้ยเรื่องยอใครๆก็ชอบใครชมนี่เราก็ต้องชอบนิดนึงนะถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเขาโกหกโกหกโกหกนะแต่เราก็ดีใจเราจะถือว่าคำทุกคำเป็นความจริง
ตะกี้ตกลงพี่รู้ว่าหนูโกหกเหรอคะเนี่ย สวยมากมากค่ะ
จริงใจปะคะเนี่ย
จริงใจค่ะ
จริงใจปะคะเนี่ย
จริงใจค่ะ
รู้สึกเหมือนไม่จริงใจเลยอะ
มองหน้ากระจกแล้วแบบสวยจังเลยวันนี้เคยไหมคะอารมณ์นั้น
นะคะก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถ้ามีคนชมก็ดีใจแค่นั้นเองแต่คงไม่ได้แบบฉันสวยฉันสวย
แต่ตะกี้มันได้อะพี่ตะกี้มันได้อะ
แกล้งน้องเล่น
นี่เหรอเดี๋ยวขอแกล้งอีกทีได้ไหมคะ
ฉันสวย
ฉันสวย ได้พี่หนูว่าอันนี้ข้างในของพี่แน่ๆเลย
inner
โอ้ยสีหน้าท่าทางละมาเต็มแบบตุ๊กตาทองเยี่ยงนี้แหละคงจะมอบตำแหน่งดาวเด่นให้นางซะแล้ว
ฉันสวยฉันสวย
Bangkok Gossip บางกอกGossip กระซิบ Bangkok Gossip Bangkok Gossip กระซิบ
ใกล้วันตรุษจีนเข้ามาทุกทีละปีนี้หลายคนดวงดีหลายคนปีชงไม่เว้นแม้แต่ดาราคนดังแล้วก็ยังชงกับเขาด้วยละส่วนจะเป็นใครอ่ะและแต่ละคนจะแก้ชงกันอย่างไรบ้างลองไปฟังกันดูครับ
พอดีลูกเกดเกิดปีวอกพอดีเลยแล้วปีนี้ก็ถ้าเกิดตามหลักดวงเงี้ยเนาะเราก็ชง 75% ใช่ไหมคะก็ก่อนปีใหม่ก็มี ที่บ้านอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ที่บ้านทักก็บอกว่าให้ไปทำบุญก่อนปีใหม่ก็ได้ไปทำบุญ9วัดมาค่ะแล้วก็ปล่อยปลาทำบุญอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ปีนี้ก็ตั้งใจไว้ว่าจะทำบุญเยอะอีกเยอะขึ้นกว่าเดิมเพราะปกติที่บ้านแบบชอบทำบุญกันอยู่แล้วเงี้ยค่ะก็คนที่เกิดปีชงนะคะก็คือถ้าเกิดใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะแต่เรามองไว้ว่าการทำบุญเนี่ยยังไงก็ดีกับชีวิตเราอยู่แล้วยังไงก็ไปทำบุญกันเยอะๆไม่ว่าจะชงหรือไม่ชงก็ขอให้ทำบุญกันเยอะๆนะคะ
คนอะไรละทั้งสวยทั้งใจบุญละคุณพี่ก็ขออนุโมทนาด้วยนะจ๊ะส่วนอีกคนนะที่ร่วมชงแล้วก็สาวจ้าจ๋าหน้าหวานนางนี้
ค่ะก็จ้าจ๋าปีนี้นะคะ ชงร่วมค่ะเพราะว่าเกิดปีกุลนะคะชงร่วมเนี่ยแปลว่าชงนิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีแต่ว่าจ้าจ๋าคิดว่าชงบ้างก็ดีค่ะเดี๋ยวชีวิตจะราบเรียบเกินไปชีวิตจะแบบโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยจ้าจ๋าเองไม่ค่อยได้แบบเชื่อว่าจะต้องไปแก้สักเท่าไหร่ด้วยความที่รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยค่ะมันไม่ได้สำเร็จรูปหรอกมันต้องมีบ้างที่เป็น ขรุขระนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราชงเนี่ยบางทีเราอาจจะไปแก้เคล็ดจ้าจ๋าว่าอาจจะดีกว่าสำหรับจ้าจ๋าเนี่ยจะไปแก้เคล็ดโดยการบริจาคเลือดซะก็จะให้รู้สึกว่าโอเคก็เลือดออกไปแล้วมันไม่น่าจะเกิดกับเราอีกแล้วอะไรเงี้ย
เลิศอายุละได้แก้เคล็ดด้วยละได้บุญด้วยละดีดีละมาที่ฟ้าคนไม่ชงกันบ้างอย่างหนุ่มร้อนของเราละถึงไม่ชงละแต่ก็เชื่อแบบสนิทใจจ้า
อ๋อไม่ชงไม่ชง ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของปีชงใช่ไหมครับผมเป็นคนหนึ่งที่เราก็เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกันนะมันเป็นเรื่องของกำลังใจครับถ้าเกิดปีเราชงเนี่ยเราก็จะไปไหว้พระครับเหมือนให้มันผ่อนหนักให้เป็นเบาแต่ผมเนี่ยทำงานตรงนี้ไงเราก็จะมีแบบไหว้พระสวดมนต์แบบว่าอาศัยแบบของช่วยทางกำลังใจก็จะมีบ้างครับ
เรื่องแบบนี้แล้วก็อยู่ที่ความเชื่อนะครับ และส่วนใครจะชงก็ขอให้มีสติและตั้งอยู่ในความไม่ประมาทอะไรๆก็แคล้วคลาดรับรองครับ เชื่อผม
ว้าวมายา Bangkok Gossip มายา Bangkok Gossip กระซิบ